นู่นข้างบน
สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่ ทุ่งกระบาลกะใบนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักจังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภอขุนหาญครับ ตรงนี้ก็จะติดชายแดนเขมรนะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นน้ำตกเนาะ
ครับน้ำตกข้างหลัง
มีเสียงน้ำตกอยู่ ครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอีสานครับที่เป็นเขตอนุรักษ์แล้วก็ มีสัตว์ป่า จำนวน มากพอสมควรครับแล้วก็สัตว์ป่าที่ นำมาปล่อยครับ จะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ตามกันไปดูครับผม
ชุด ชมวิว จุดชมวิวแรก ในทุ่งกระบาลกระใบ
ตรงนี้ก็จะ
ของพระประไลตัวนี้
เป็นจุดชมวิวช่องพระพลายนะครับ โอ้ย เงียบๆเนี่ย หมาของทหารครับหมา
นี่เขาว่าจะทำสะพานอยู่แต่ว่า
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เข้ามาเจอโซนจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับตรงนี้
ไม้
ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตกครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ
นินจินดา เขาของมีค่าสัตว์ป่าวัวควาย
ตัวนี้จะมีความอันตรายอย่างหนึ่งนะครับก็คือมี กับระเบิดแล้วก็ หัว ลูกปืนใหญ่ครับสมัยสงคราม เขมรครับ สู้รบกัน
สิ้น หมดจากแผ่นดิน
แถวนี้ก็จะเป็นตะเข็บชายแดนของ
เหลือเพียง
ไทยกับกัมพูชานะครับ
ด้วยพระบารมี
เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันครับ
หลวงท่านทรงโปรดปราน พระรา
น้ำตกสามลัน
ชทาน ปล่อยสัตว์
น้ำยังไม่เยอะถ้าน้ำเยอะอีกถอยก็ไม่มีสามลันเลย1
วนาสม
2 3
อันนี้คือน้ำตกสามหลั่นนะครับ สามหลั่นซึ่งแปลว่าสามชั้นนี่เองครับ เพราะว่าจากข้างบน1ชั้น2ชั้น แล้วก็ชั้นที่3อยู่ด้านล่างครับ ก็มีน้ำทั้งปีครับแต่ว่าก็ไหลเอื่อยลักษณะแบบนี้ทั้งปี เป็นแหล่งต้นน้ำชั้นดีอีกที่หนึ่งครับ ครับน้ำตกสามหลั่นครับ ช่วงหน้าน้ำมาเยอะๆก็ สวยน่าดูเหมือนกันครับ ไปดูข้างบนกันครับ
ไม้ป่าไม้มากมีวันนี้แทบสิ้น หมดจากแผ่นดิน เหลือเพียงทุ่ง อีสานด้วยพระบารมี ในหลวงท่านทรงโปรดปรานพระราชทานปล่อยสัตว์คืนป่า วนาสมบูรณ์ เก้งกวางเนื้อทรายไก่ฟ้า พญาลอ พืชพันธุ์เจริญละออจะกลับมาเพิ่มพูน ป่าคงยังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเพิ่มพูนณทุ่งกระบาลกระไป ป่าคงยังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเพิ่มพูนณทุ่งกระบาล กระใบ
เราก็มาถึงจุดสกัดกระบาลกระใบแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะแวะ เยี่ยมเยียนพี่ๆสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ เราจะเข้าตรงโน้น
จอดตรงนู้น ไม่ได้ลาดตระเวนด้วย อยู่ในตรงนี้ตลอด
ทำหน้าที่ดีแล้ว นี่ก็ได้ซื้อของมาฝากพี่ๆนะครับมี ข้าวสารอาหารแห้งอ้าวลืมข้าวสารเลย ตายเลย มาม่าแทนครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานบรรยายนะครับ ลานบรรยายให้นักท่องเที่ยว ลานวิชาการครับให้ความรู้ครับ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดออกเยอะนะครับ ตรงนี้เห็ดออกเยอะมากเลยครับเพราะว่าฝนตก นะครับเกิดความชุ่มชื้นขึ้น เห็ดก็มีรอบๆเลยครับ
ผู้ชมผู้เที่ยวท่านเพียรปกปัก รักษา ฝูงสัตว์นานา ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ หลายร้อยปีก่อน เป็นช่อง การค้า เพชรนินจินดา เขาของมีค่าสัตว์ป่าวัวควาย เกิดศึกสงครามสัตว์ป่านี้หาย เหลือเพียงทุ่งกระบาลกระใบ คงไว้เป็นเพียง ตำนาน สัตว์ป่ามากมายป่าไม้มากมีวันนี้แทบสิ้น หมดจากแผ่นดิน เหลือเพียงทุ่ง อีสานด้วยพระบารมี ในหลวงท่านทรงโปรดปราน พระราชทานปล่อยสัตว์คืนป่าวนาสมบูรณ์เก้งกวาง
เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ไปสู่ ผาชมพูเขียวนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวครับ
เจริญละออจะกลับมาเพิ่มพูน ป่าทุ่งยังเขียวสัตว์ป่า
รถที่เข้ามาก็ควรจะต้องเป็นรถกระบะครับ
เพิ่ม
ถ้าเป็นรถ
ณทุ่งกระบาลกระใบ
ขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะ ดีมากครับเส้นทางเส้นนี้ โอ้นิ้วหนามเนี่ย
ภาษาท้องถิ่นบ้างนะครับละออละออนี่แปลว่าสวยนะครับ
แล้วนี่เขาเก็บกวาดหมดหรอบอก
ยังครับยัง มันบ่100%หรอกครับ
มีคำเตือนนะครับจากพี่ๆนะครับโซนนี้เป็นโซนยุทธศาสตร์นะครับ ห้ามเดินเพ่นพ่านนอกพื้นที่นะครับ ก็จะมีพวก วัตถุระเบิดอยู่ หนาแน่นพอสมควรครับอยู่ในระหว่าง การเก็บกู้ครับ
พันเจริญละออ
ถึงแล้วครับจุดชมวิว ตะวันทอแสงผาชมพูเขียวครับลองไปดูกันครับ เรามาดูต้นปลาไหลเผือกกันก่อนนะครับ ต้นปลาไหลเผือกนะครับหรือ อะไรนะเขาเรียกไอ้ ตรงกัดอาลีครับปลาไหลเผือกครับตัวนี้ จะใช้ส่วนรากของเขานะครับทำยา บำรุงกำลังเพศชายนะครับ เราจะขุดเอารากมันนะครับต้นนี้ถือว่า ใหญ่อยู่ เฮ้ยยังไม่ใหญ่มากนี่ครับ ตรงกัดอาลีครับ ว่าท้ายบ่ นี่แหละครับจุดชมวิว ผาชมพูเขียวครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวก ต้นค้อนะครับเนี่ยต้นค้อขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ก็ ด้านหน้าเราก็จะเป็นเทือกเขาที่ เป็นเส้นกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ นี่ครับ ถ้าอากาศเปิดนี่จะสวยมากครับแล้วยิ่งหน้าหนาวนี่จะมีทะเลหมอกครับ ผมเคยเข้ามารอบหนึ่งมีทะเลหมอกสวยมากครับตรงนี้ แนะนำเลยครับ ถ้าเปิดนะครับ ถ้าเขาเปิด ให้ท่องเที่ยวนี่แนะนำจุดตรงนี้เลยครับ อนาคตก็จะมีการสร้างห้องน้ำไว้ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับต้นปลาไหลเผือกก็มีปะปลายครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีคลื่นโทรศัพท์นะครับ DTAC True Move แล้วก็ AIS นะครับ ตรงนี้ครับจุดนี้ อันนี้คือ ลูกกระสุนน่าจะเป็นปืนกลนะครับตัวนี้ ดูไม่เป็นเหมือนกันครับ อันนี้เป็นพวงอยู่ แล้วก็น่าจะผ่านการใช้งานไปแล้วเพราะว่าหัวมันไม่มีนะครับตัวนี้ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงครับ การเที่ยวที่ กระบาลกระใบ อันตรายรอบทิศเลยครับ นี่คือเส้นทาง เรียบรอยตะเข็บของชายแดนไทยกัมพูชานะครับเราจะมุ่งหน้าไปฐานปฏิบัติการทหาร เนิน620ครับ ช่วงนี้หญ้าขึ้นทุกตำแหน่งเลย อาหารสัตว์ป่านี่ อุดมสมบูรณ์มากครับ ฝนลงใหม่นะครับ ด้านล่างนี่จะอากาศเย็นดีมากเลยครับน่าจะอยู่ประมาณ 24 องศาครับโซนนี้ รู้สึกได้เลยว่าเย็น สองข้างทางก็มีกับดักระเบิดแล้วก็ลูกปืนใหญ่ที่ตกค้างอยู่เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง จะมีป้ายเตือนตลอดเส้นทางครับ โอ้ต้นบักต้องด้วยเนี่ย
ครับ
กระท้อนป่าครับต้นใหญ่เลย ตะบันน้ำไม่ใช่ได้อยู่บ่เนี่ย
มันก็ เพิ่นให้เพิ่นเอาอันนั้นมาเฮ็ดใหม่ครับ แต่ว่าใช้ได้มันก็ยังใช้ได้อยู่ดอกครับ
ต้องว่าเซตระบบใหม่
ครับ
ตรงนี้จะเป็นโครงการ ส่งน้ำด้วยระบบตะบันน้ำนะครับตรงนี้ เพื่อที่จะดึงน้ำไปใช้ข้างบนนะครับ
ป่ามากมายป่าไม้มากมีวันนี้แทบสิ้น
เพราะว่า มันจังบ่ได้ไปรบกวนทหารนะครับ
หมดจากแผ่น
มันไกลทหารเนาะ
เราไปดูจุดชมวิวที่ใหม่นะครับของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาจะทำขึ้นใหม่เพื่อ แยกออกจากของแนวทหารเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน
วนาสมบูรณ์
นะครับ ไปดูกันครับ เรามาดูรอยต่อ กัมพูชานะครับตอนนี้ ด้านขวามือของเราก็จะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านครับกัมพูชาครับ ดูนะครับผม
นาเวียงมาตามลำแล้ว
สวยงามมากครับ
มีภาษาท้องถิ่นบ้างนะครับละออละออนี่แปลว่าสวยนะครับ
โอ้ถือว่าอันตรายอยู่เพราะว่ายังไม่มีคันกั้น เพราะว่ามันเป็นหน้าผาชันลงไปเลยครับตรงนี้ ก็ ต้องระมัดระวังนิดนึง
วันนี้แทบสิ้น หมดจากแผ่นดิน เหลือเพียง
ไปดูข้างหน้าต่อครับ
ด้วยพระบารมี
ตัวนี้เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับผม เรียกว่าผักชีแดงครับ ใช้ส่วนราก นะครับต้มยา หรือดองเหล้าได้ครับ บำรุงร่างกาย
พืชพันธุ์เจริญละออ จะกลับมา
เพื่อนสองหลังนี่ซ้ำรีสอร์ท
ยังเขียว
อยู่
ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเพิ่มพูน กระบาล ไป ป่ายังเขียวสัตว์ป่าสมบูรณ์
ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยแล้วนะครับ แต่ด้านล่างยังอากาศเปิดดีอยู่ครับ นี่ฝั่งเขมรครับผม
ผมก็ว่าท่าน นี่
เดี๋ยวขึ้นมาเทิงที่บ่ได้แค่สั่นก็ตัดลงเลย ตัดน้องก้อย
เป็นจังหวัดหยังก่อนเนี่ย
ที่นี่บ่ครับ
อันนี้ละตู้เพื่อเขา
จะเปียงปราสาทหรือเปล่าครับ
ตู้เพื่อจะเป็นประสาทจะนุ่งไต
ฮะตะเพียงกระสาด
จำเปียงปราสาทครับ
จำเปียงปราสาท
ครับจังหวัด
จังหวัด จำเปียงปราสาทครับ
รามิชัย
โอน โอนไร บ้าน
เนียง
บ้านอุดรมีชัยบ้าน โอน ชัยนิวัฒน์ อุดรมีชัยชัยนิวัฒน์ โอนไร
ไหนมันเปิดบอกเขา
แปลว่ายังโอนทราย
เพิ่นเอิ้นลูกบ่
น้องสาว
น้องสาว โอนบ่ โอนโกนโกนนี่ยังลูกเนาะ
โอ้บ่เห็นเนาะ เขาลูก
โอน
เนียงเลยสัน
เนียงกันนางนาง
เขายัง
นางเอ้ย
กเลน
เนียงเอ้ย
ก็เล่น
เนียงละอ้อ
จ้า พนมกุเลน
ก็เล่นแล้วก็
นี่เพิ่นว่าระไซ เอาระไซดีกว่าผาระไซ นี่มันเป็นต้นไผ่
ตัวเล่มแหลม
เขาบ่ให้ยานไปละเมิดเขานะแล้วเขาขอลิขสิทธิ์นี่นะ
เขาเอิ้นผู้ ผู้ฟ้าคอก
ฮะ ว่าใส่กันเด้อ
แหลมกับจากกันผู้
ผาระไซ
หลังจากที่ผมไปชมผาละไซนะครับ ที่สถานที่ที่เขาจะสร้างเป็นจุดชมวิว เลาะตะเข็บ ชายแดน กัมพูชานะครับ เสร็จแล้วก็ ต้อง เดินทางเข้ากรุงเทพต่อนะครับ มีภารกิจต่อเนื่อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ